ค่ะ เดี๋ยวนะ
ก๊อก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 
แป๊บหนึ่งนะคะ FC ตอนนี้มีคนมารู้สึกว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็น1 ทุ่มตรงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ก๊อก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 
ค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ
<laughs> ยายอย่ามาจับหีเจ๊อ้อย เนี่ยเวลาจะมาเนี่ยทำไมไม่บอกล่วงหน้า เธอรู้ไหมเผื่อฉันติดธุระไลฟ์สดอยู่คนดูเขาจะว่ายังไง
ธุระ หรือว่าติดไม้อื่นอยู่ เจ๊
อย่ามาจับของเจ๊โอ้ย เอ้า วันนี้มีอะไรมาให้เจ๊บ้างอ่ะ
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
เออ <coughs> พอดีเอา ยาสีฟันฟินเดนมาให้เพราะ
ฟินเดน
ว่า
ขอบใจนะ
เห็นเจ๊ปากเหม็น
นี่เหม็นแล้วจุบไหมล่ะ
<coughs> จูบสี
อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวอย่า
ก๊อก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 
อย่า
ก๊อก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 
ก๊อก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 
ใคร
เจ๊
ไปหลบก่อนเร็วๆ
เจ๊หง
เจ๊หงอยู่ไหมครับ
ใครมา
เจ๊ครับเจ๊
แขกมาแขกมาแป๊บหนึ่ง
เจ๊ครับ
แป๊บหนึ่งลงไปใต้เตียงเลย
เจ๊อยู่ไหมครับ
พวกผมเองครับเจ๊
เร็วๆ
ก๊อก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 
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะได้ยัง ได้ยัง โอเค
เจ๊นานจังวะ
มาแล้วค่
เจ๊
โอ
ะ
อ๋อ้
ย
โอ้ วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ขอบคุณจ้า ขอบใจนะจ้าโอ๊ย
ถูกใจผมมากเลยเจ๊
อย่ามาโอ๊ย อย่ามาลวนลามเจ๊เจ๊ไม่ชอบเจ๊เป็นคนหนึ่งเห็นเจ๊เป็นคนไม่ดีหรอ
เสียวมากเลยเจ๊เจ๊แต่งตัววันนี้เสียวทำผมเสียวมากเลย
วันนี้ผมมีของให้เจ๊ด้วย
ว้ายวันนี้มีอะไรไหมเจ๊อ่ะ <laughs> มีอะไรจ๊ะ
ลองเข้ามาใกล้ๆสิเจ๊
ไหนดูสิ
ใกล้ๆสิ
เป็นอะไรจ๊ะ
เอาเปล่าครับเปล่าครับนี่ไงเจ๊ ปีกผีเสื้อเวลาเจ๊ใช้ท่านกกระเรียนเรื่องระบำมันจะได้เสียวๆไงเจ๊
จริงดี จริงเหรอ
ใช่ใช่อ่ะใส่เลยไหมเจ๊
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยโอ้โหเซ็กซี่มาก
ตายแล้ว มันจะเหมือนไหมนี่
ว้าว
ว้าวเจ๊เจ๊ใส่แล้วเสียวมากเลยเจ๊ผมเสียวเจ๊
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
เจ๊อย่าทำผมเสียว
มัน เร้าใจมากครับเจ๊
เจ๊ยังไม่หมดเจ๊ยังไม่หมด
โอ้
นี่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กั้งผมด้วยนะเจ๊
มันจะเหมือนเจ๊จริงไหมนี่
เหมือนนี่เจ๊เจ๊เหลืออีกอันนึง
น่ารักมาก
นี่ไงเจ
เฮ้ย
โอ้
๊
ย
น่ารักเฮ้ยเจ๊หล่นแล้ว
โอ๊ย ยังรุดล่ะ
ใส่ใหม่นะเจ๊
ใส่ให้เจ๊ใหม่หน่อย นี่พวกเธอก็รักเจ๊ขนาดนี้เลยเนาะ
โอ้โห น่ารักมาก
เฮ้ยเจ๊ผมยิ่ง
อยากขี่ผีเสื้อว่ะ
ใช่เจ๊
ว้ายไม่ไหวเลยเจ๊เดี๋ยวมาแล้วแล้ว
เสียวเจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊
อ้าว
เจ๊
อ้า
เจ๊
ว
เจ๊ไม่ไหวแล้ว
เจ๊ เจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊
ไม่เอาอย่าทำมันดูไม่ดี
เจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊
เจ๊เร็ว
ไม่เอาอย่าทำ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 
เจ๊ เจ๊ทางนี้ด้วยเจ๊เจ๊เจ๊ทางนี้ด้วยเจ๊เจ๊
เออเออเออ
จริงเหรอ
เจ๊เจ๊เฮ้ยเสียงอะไรเจ๊
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ สงสัยเป็นคนข้างห้องหรือเปล่า
จริงเหรอเจ๊ไม่
พอดีว่าเขามาซ่อมเตียงอยู่ข้างๆนี่แหละ
จริงเหรอเจ๊
อยาก
โอ้โห
เฮ้ย
สนใจ
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเจ๊เจ๊ใครมันคือใครเนี่ยเจ๊
อะไรเนี่ยเจ๊ใครเนี่ย
โอ้โหเจ๊ นัดผู้ชายมาตั้งสองคน
ใครเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอมัน
เจ๊นัดซ้อนเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
หรือว่า เจ๊อยากลองซ้อนสามเหรอครับ
แน
แล้วพวกพี่อยากล่องปะซ้อนสามอ่ะ
เฮ้ยเอาเป้าเอาเป้า ดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ๊กลัว
โอ้ย
เฮ้ยไอ้น้อง
ไงพี่
มึงพูดจริงไหม
เอาจริงสิพี่
ไม่เอา
เจ๊
ไม่เอาเหรอเจ๊ไม่อยากลองหน่อยเหรอเจ๊
แล้วเจ๊ล่ะ
ไม่เอาเจ๊กลัว
จะไหวไหมเบเบ้
ไม่เอาอย่า
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ยก็ลองหน่อย
เจ๊
อย่า
ไปเอามา
เจ๊
ไม่เอา
ไปตามมา
เจ๊ไม่ลองหน่อยเหรอเจ๊
เจ๊ทำพวกเดี๋ยวเจ๊เจ๊จะไปไหนเจ๊
อย่ามาทำเจ๊อย่าอย่า อย่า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 ทำเจ๊